ไปดูความเคลื่อนไหวต่อไปกันครับคุณผู้ชมครับทางกรุงเทพมหานครนะครับได้สร้างเครือข่ายผู้พัฒนามหานครรุ่นที่ 9 นะครับเพื่อก้าวขึ้นสู่การเป็นมหานครแห่งเอเชียครับ นายกริงยศสุดลาภารองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธีเปิดการศึกษาอบรมหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านการพัฒนามหานครรุ่นที่ 9 นะครับโดยมีนายโกสินทร์เทสาวงศ์ที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรองศาสตราจารย์อนันต์มโนมัยพิบูลอธิการบดีมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชผู้เข้ารับการอบรมและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีนะครับมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชเป็นสถาบันอุดมศึกษาในกำกับของกรุงเทพมหานครมีปณิธานที่จะเป็นมหาวิทยาลัยแห่งเมืองมุ่งพัฒนาองค์ความรู้ด้านการแพทย์และการสาธารณสุขทุกสาขารวมทั้งด้านการบริหารจัดการเมืองการปกครองส่วนท้องถิ่นอาทิการจัดโครงการการศึกษาอบรมหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านการพัฒนามหานครและด้านการพัฒนาผู้นำเมืองโดยในครั้งนี้ได้เป็นการจัดอบรมหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านการพัฒนามหานครซึ่งได้จัดมาแล้ว 8 รุ่นนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ 9 มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 139 คนประกอบด้วยข้าราชการประจำสังกัดหน่วยงานภาครัฐของกรุงเทพมหานครข้าราชการเมืองของกรุงเทพมหานครและระดับประเทศผู้บริหารระดับสูงรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนสถาบันการศึกษาผู้แทนมูลนิธิและสื่อมวลชนเข้าร่วมกิจกรรมการอบรมในครั้งนี้นะครับ ครับก็เป็นการสร้างเครือข่ายนะฮะในเรื่องของการอบรมสร้างเครือข่ายพัฒนาผู้พัฒนามหานครรุ่นที่ 9 นะฮะซึ่งก็ตอนนี้เป็นรุ่นที่ 9 แล้วเพื่อที่จะก้าวขึ้นสู่การเป็นมหานครแห่งเอเชียอย่างยั่งยืนนั่นเองครับ